สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ลาดหลุมแก้วนะคะ เรามาดูที่ดินนะคะ ที่ดินของเราจะติดถนนชนบทนะคะ 3014 นะคะ ก่อนถึงทางเข้าโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยนะคะ บริบทของแปลงจะเป็นทุ่งนานะคะทุกคน ถ้าถมจากทุ่งนาให้เท่ากับเสมอถนนนี้ประมาณ 1.5 เมตรนะคะ ด้านหลังอย่างที่บอกเลยค่ะ เป็นโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยนะคะ ที่ดินเนื้อที่ทั้งหมด 649 ตารางวานะคะ หน้ากว้างที่ 24.5 คูณ 105.9 นะคะ ถ้าใครกำลังมองหาที่ดินโซนลาดหลุมแก้วนะคะ เอาไว้สำหรับทำโกดัง ลงทุนไว้เก็งกำไรนะคะ หรือว่าโรงงานนะคะ แปลงนี้เหมาะเลยนะคะ ทุกคนดูค่ะ ราคาย่อมเยาวมากเลยค่ะ 649 ตารางวา ตอนนี้เสนอขายอยู่ที่เปิดราคาขายอยู่ที่3 ล้านกับ